โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับตัวนี้ตัวนี้ อาจารย์โชว์ไปหนึ่งที โอเควันนี้มาเปิดอ่า จะว่าไงดี ก็ตัวพี่เมย์นะฮะ <laughs> Acheron นะครับก็ เราไปเปิดที่ที่ไหนดีวะเนี่ยโรงแรมก็แล้วกันเราเปิดที่โรงแรมเพราะว่า เราเจอกับ Acheron ที่โรงแรมนะครับ
人の声があるところは想像し。
วิ่ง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  ห้องเราห้องไหนวะเนี่ย ห้องเราห้องไหน ผมมาผิดห้องนะ ห้องเราห้องไหนวะเนี่ย อ๋อห้องนู้น มาผิดมาผิด โอเค เปิดกันตรงนี้แหละนะ ก็ มีที่สุ่มดองไว้กิโลเดี๋ยวมาดูกัน เอ่อ โอเค สามสิบ สามสิบ สามสิบสามโลนะ ที่สุ่มค้างไว้ <coughs> โอเคเดี๋ยว น่าต้องสุ่มปานเนี่ยปานก็สุ่มไว้ไปอยู่ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้มันเป็นสามสิบแปดแล้วกัน สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกมาแล้วสามสิบหก ไม่ต้องรีบมาก็ได้จี้ เฮ้ยแต่อย่าหลุดเรทไม่เอาเนาะ นะครับพี่เมย์ พี่เมย์ ด้วย โอเคพี่เมย์รีบมา คือสาเหตุที่ผมจะสุ่มให้มันสามสิบแปดเนี่ยเพราะว่า เวลาสุ่มทีละสิบเนี่ยมันจะได้มีโอกาสออกทองถ้าสุ่มไว้ทีละสิบเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ ซึ่ง มันก็จะขาดโลทองอีกประมาณ สามสี่โลไง แล้วก็สุ่มให้มันตกเป็นเลข ตั้งแต่หกถึงแปดเนี่ยจะมีโอกาสออกทองมากกว่า จริงๆก็สักเก้าก็ได้นะ โอเคในส่วนของ ไลท์โคนตอนนี้หน้าสี่สิบเก้าอันนี้ก็โอเคตรงยี่สิบโลก็น่าจะออกครับ ตรงไม่ตรงอีกเรื่องหนึ่ง งง โอเคไม่ออก ตอนนี้แหละ น่าจะท้องละ เออ ไม่มีเบรกก็จะเป็นพระคุณมากน้อง มีซึมไป ฝากเนื้อฝากตัวด้วย รูปร่างอืม คือมันแบบว่า เกมนี้ค่อนข้างที่จะ รักผมมากกว่า เกมชินนะครับผม คือว่า ปิดจบเร็วมากคือ คือก่อนไอ้เทอมมันจะเปิดเอ๊ะจะปิดเนี่ยก็คือผมเติมคูณสองแพ็คใหญ่ไว้ถึงแม้ว่า จะไม่ได้เติมแพ็ครองใหญ่นะแต่ก็ก็คือก็คือเติมแพ็คใหญ่ไว้ อันนี้ก็คูณสองรีแล้วฮะ แต่ตอนนี้คือ บัตรกำนันนี่ก็ไม่ได้ซื้อเจริญมากขาดทุนจริงๆเลย โอเคแล้วก็มี login แจกยี่สิบใบครับแล้วก็ มี แจกอีกหนึ่งหมื่นหกพันเพชรมั้ง แล้วก็มีแจกโอ้ยเพชรเปิดเซิร์ฟอีกหกร้อยจากทางจดหมายโอ้โหเยอะไปหมด ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอา ซี หนึ่ง หรือเปล่า แต่คิดว่า น่าจะมีโอกาสเอา ซี หนึ่ง อยู่นะ อ่า แต่ว่าสีเป็นแบบแปลกๆนะคือแบบว่าปกติคนอื่นก็แบบพื้นหลังสีทองอันนี้แบบมีร่มไง <laughs> มีร่มมาแล้วแม่งแดงเลย
ふっ
รู้สึกว่าจะ E ได้
ほとばしる過去の因
ไร้ขีดจำกัด เพราะว่าถ้า E แล้วมันไม่โดนมอนก็คือจะไม่เสียไปนะครับเป็นอะไรที่ ผมว่าก็โอเคดีนะ E นี่มีไว้ฟันฟันมอนตายเลยนะ เป็นอะไรที่หน้าตาดีมาก โอเคมาลองอัพนะครับ ไอโคนนี่ไม่มั่นใจว่า พอไหมเนี่ย โอ้ย เอาสามดาวทิ้งก่อนแล้วกัน จะหมดไหมวันเนี้ยโอ้ แต่ว่าสคริปต์ เรียบร้อยครับอ่าตามสคริปต์
うん。
ต้องเรียกว่า กินขนมก่อนเลย เรียบร้อยก็ status ที่ผมได้ก็ประมาณนี้มั้งอ่าอาซาคิความแรงคิก็ ค่อนข้างที่จะพอประมาณนะ ความเร็วก็ไม่มีนะ โอเค อาเรนก็อัพสุดๆได้ประมาณเท่านี้เท่าที่ฟาร์มมานะ นี่คือน่าจะหมดตัวละ หมดตัวแบบหมดตัวจริงๆโอเคฟีลิกก็ ใส่สองเซตนี้ครับผมโอเค เนี่ย เราไป ทำอะไรดี เดี๋ยวผมไปทำเวลานี่น่าจะต้องไป น่าจะต้องไปตัวใหม่ นะน่าต้องไปเปิดตัวใหม่เพราะงั้นน่าจะไปตีไม่ได้ มีอะไรให้ตีโชว์บ้างไหมนะ ไม่มี แย่แย่ แย่เลย ก่อนหน้านี้ผมก็นั่งนั่งฟาดมอนแถวนี้ไปแล้วล่ะเมื่อกี้ คือแบบว่า ไม่รู้จะ ที่ทำการอะไร โอเค อ่าเรามาลองกับซิมใหม่แม่งเลยก็แล้วกันมา เรื่องพาร์ทอะไรวะเนี่ย ไป ปานวาลีรูปแบบที่หนึ่งร้อยเออ
です。
easy win เออ easy รัด จัดไป งูเฮา ไป แป๊บเดียวถึงระดับสูงติดอยู่อย่างเดียวคือพลังงานกูไม่เหลือเออ
広い雨。
เอามันเข้าไป
寝打ってなってないわ。難解な予言ね。
เอามันเข้าไปสแต็ก
協調よ。
เราเก็บสแต็กอืม
占いましょう。消化勝利。素晴らしい。
แม่
さようなら。
สร้าง debuff เออเอามันเข้าไป สร้าง debuff เสร็จแล้วก็ปาด
涙。
เออ เออ เออแล้วก็ปาดปูนทีเออสามแสนกว่า
すべては
อืม มีโม่หมดครับตอนนี้ เออ
落ち着いて。痛くないわ。
อืม
記憶よ、
ไม่ติดไม่กัน
皆そこで深淵を迎えよ。
มีปาก อืมกินเวลาแล้วกัน
そうよ、一体。
แต่สแต็กหายเนี่ยสแต็กไม่ครบ เออ
勝ちなさい。涙よ。
ปาด ปาดอย่างเดียวเลยนี่โอ้โอ้ โอ้
来る。
เออตายแล้วยังซ้ำตกอืมขอบคุณมาก สวย <laughs> โอเคน่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับ ทดลองเล่นนะฮะ อ่าอันนี้มั่วมั่วไปหมดแล้วนะเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีน่าจะคลิปหน้าแล้วล่ะคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรละนอกจากปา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  โอเคครับเจอกันโอเค